มาตามต่อกันที่พลตรีจักรวีเสนาวรยุทธ์ค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเชียงรายพร้อมด้วยนางมนทิยากำจายรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเชียงรายและคณะได้เดินทางเยี่ยมเยือนบำรุงขวัญให้กำลังใจทหารผ่านศึกและครอบครัวในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะในการเยี่ยมเยือนครั้งนี้ก็มีกิจกรรมตรวจสุขภาพด้วยนะคะชุดเสนารักษ์จากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชไปมอบถุงยังชีพค่ะประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสองรายให้แก่พลทหารบุญจูมูลสวัสดิ์ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่แล้วก็นางนาคำห้อยผู้ถือบัตรครอบครัวทหารผ่านศึกชั้นที่หนึ่งซึ่งสามีเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสปป.ลาวนะคะ โดยนางนาเนี่ยนะคะพิการขาซ้ายขาดค่ะโอกาสนี้พลตรีจักรวีเสนาวรยุทธ์ก็ได้กล่าวปราศัยนะคะกล่าวโอวาท มีการสอบถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อสร้างความอบอุ่นใจเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัวด้วยค่ะ